โอเคครับทุกคนเดี๋ยววันนี้ เราจะมาเปลี่ยนหลอดไฟรถ Mazda สอง Skyactiv ปี สองพันสิบแปด ใช่ไหมของเรา นะครับ เป็นหลอดไฟ LED ห้าสิบสี่ วัตต์นะฮะ อ่า LED กระพริบ อ่ากระพริบปกติเลยค่ะไม่กระพริบเร็วนะฮะ เดี๋ยวเรามาดูกัน ตำแหน่งของตัวหลอดไฟเลี้ยว Mazda นะครับจะอยู่ตรงนี้จะมีช่องสวิตช์ให้นะครับ เปิดออกมานะครับ มันจะมีขั้ว โอเค จะเป็นขั้วนี้นะครับ นี่ผมเปลี่ยนไปแล้วเนาะ มันจะเป็นหัวประมาณนี้ซูมซูมเข้ามาได้ปะ
ซูมแล้วซูมแล้ว
นี่มันจะเป็นหัวประมาณนี้ครับ มีตัวระบายอากาศความร้อนของตัวหลอดไฟ LED นะครับ ย้ำนะครับ ตัวนี้ไม่กระพริบเร็วนะครับ เป็น step เดิมนะครับ แล้วก็ใส่เข้าไป โอเค เสร็จแล้วก็ปิดนะครับ โอเค เรียบร้อย เดี๋ยวเราไปดูไปเปิดดูกันนะครับ นะครับ เปิดฝั่งขวากันนะ ดูฝั่งฝั่งไหนฝั่งซ้าย นี่นะ เดี๋ยวเราไปดูด้านหน้ากัน นี่นะครับด้านหน้าเป็น LED เหมือนกันนะครับ ไม่กระพริบเร็ว สวยงามสว่างกว่าเดิม แล้วก็ทนกว่าหลอดเดิมนะครับ ใครสนใจนะครับ inbox มาได้นะครับ โอเค